จะมาหาดูเสื้อกันหนาวค่ะ ของ Second Hand ก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไงบ้างคะ เสื้อ เท่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไร เสื้อกันหนาว โอ้โหรองเท้าเต็มเลยค่ะ แน่นมาก วันนี้ของแน่นมากเลยค่ะ เสื้อกันหนาวมีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ว้าว ตัวนั้นเท่มากเลยสีแดง ลมหนาวมาแล้ว ก็เลยต้องมาหาเสื้อ กันหนาวสักหน่อย เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ร้านเต็มเลยค่ะ ถ้าสายนักช็อปเสื้อผ้ามือสองนะคะ มาตลาดนี้ได้เลยนะคะ เยอะมาก พาไปดูตรงโน้นอีก โอ้โห เข้ามานี่แบบผ้าห่มก็มีนะคะ นี่ผ้าห่มสวยๆเลย ราคาน่ารักมากค่ะ ยาวไปตรงนู้นเลยนะคะ เยอะเยอะเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ โอ้ผ้าห่มสวยมากเลย เสื้อกันหนาวเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อะไรอะไร ทำไมไม่มีคนเดินตามวันนี้
วันนี้ไปโรงเรียนจ้า ไปโรงเรียนกันหมดแล้ว เปิดเทอมจ้า สวย เสื้อกันหนาวสวยๆเลยค่ะ
นี่แหละ
โอเคนะคะเพื่อนๆ เดินแค่นี้ก่อนนะคะ